สวัสดีครับ ตอนนี้ก็ กำลังเติมเชื้อเพลิงนะครับ พร้อมที่จะเดินทางนะครับ นี่เพิ่นก็ซื้อน้ำมันคือกัน ครับกำลังเติม เต็มถังเลย อาจารย์ แม่นครับ เต็มถังบนอย่างเดียวเจนิวสิจ่ายตัวนี้ เจนิวว่าเดี๋ยวจ่ายเองว่าซั่น ก็ดีแต่ว่า
ให้เขาถามเจนิวยัง
จ่ายแล้ว เขาจ่ายแล้ว โอ้ เต็มถังครับ กำลังเติมครับนี่ครับ พี่นิวเติมยังรถพี่นิว
กำลังเติมเหมือนกัน
โอ้นี่ครับพาไปเลาะเอ้ยมันนี่
เติมน้ำเอา
เติมน้ำ
กับป้าไปรออยู่สีเชียงใหม่กับทบค่ะ
สีเชียงใหม่ สีเชียงใหม่อยู่ไสเนาะจักกิโล
สีเชียงจากนี้ไปกันชั่วโมงนึงพอดีเท่าไหร่คะพี่
ชั่วโมงหนึ่ง
ใช่ ขั้นไหนคะ ขั้นขาว
ถ้า1 ชั่วโมงเดี๋ยว
จ่ายเงินสดได้ไหม
ไปบอกไอ้สีก่อนไอ้สีน่าที่เติม น่าจะได้เติมทุกคัน เพราะว่าไปสีเชียงใหม่น่าจะได้เติมทุกคัน แม่น น่าจะได้เติมทุกคัน สวัสดีครับไอ้สีดีแซ่บัไอ้สีรถมีน้ำมันบ่ครับ
สวัสดีคร บ มีครับ
ประมาณจักเท่าไหร่ครับ
ได้อยู่ประมาณ 500 โลอยู่
เพราะ โอ้โอเคเพราะว่าเพิ่นสิพาไปสีเชียงใหม่นะครับ เพิ่นบอกให้เตรียม
โอ้มันสิบ่มีปั๊มอ๋อ
แม่นเพิ่นบอกให้อัดเต็มถังไป
ได้อยู่ประมาณ500 โลได้อยู่
เนาะครับ โอเคครับ แต่ว่าของผมสีมอดแล้ว แล้วผมไป เอารถผมไปเข้าเติมกันนะครับ เอ่อ เดี๋ยวรถเราไปเข้าเติมก่อนนะครับ จะเติมของเราด้วยนะครับ รอเติมน้ำมันนะครับ นี่พี่น้อง อันนี้เติมยัง จักพัน 2,500 แม่นออกไปเลย ไอ้ไปเติมขั้นนั้นให้ผมน้ำเนี่ยเด้อ นี่ครับกำลังจ่ายตังค์ครับ
อ่ะ1,350อันนี้1,350ก็500โอน500
ไปแล้วครับ
500 500สองเดือน
ออกไปเลย
2,000 กว่าแล้วก็ค่าที่ร้านสองคน
อัดเต็มทุกคันเลยตอนนี้ ระวังรถ
ไม่ปล่อยแถมให้
ระวังรถ
แล้วกันนี้ล่ะ
อ้าวรอเติมน้ำมันครับพี่น้อง